ค่ะก็สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้มาทำข้าวเกรียบกับพี่ดานะคะวันนี้ ได้ ข้าวเกรียบ เป็นแท่งมาแบบนี้นะคะ เป็นข้าวเกรียบปลาทูนะคะนะคะ แต่ว่ายังเป็นแท่งนะคะ เดี๋ยว พี่ดาจะหั่นแล้วก็ เอาไปตากแดดก่อนนะคะนะคะ แล้วเดี๋ยวก็มาทอดด้วยกันนะคะ ที่พี่ดาอยู่นี้เป็น ข้าวเกรียบปลาทูนะคะพอดี มีน้องเขา ให้มานะคะ แท่งหนึ่งก็บอกว่าญาติก็ส่งมาจากทางบ้านที่ปากใต้นะคะนะคะ พี่ดาก็เลยจะเอา มาหั่นซะก่อนนะคะ หั่นบางๆแบบนี้ค่ะ แล้วถึงจะเอาไปตากแดดนะคะ หลังจากนั้นก็จะได้นำมาทอดนะคะ ค่ะก็ หั่นข้าวเกรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนำไปตากแดดด้วยกันนะคะ ค่ะก็สำหรับ ข้าวเกรียบปลาทูนะคะ ก็ พี่ดาตากแดดจนแห้งแล้วนะคะ นะคะ ก็เดี๋ยวไปทอดด้วยกันกับพี่ดาดีกว่านะคะ ค่ะพอน้ำมันร้อนแล้วก็ นำข้าวเกรียบลงไปทอดได้เลยนะคะสำหรับการกะความร้อนของไฟเอาแค่ปานกลางนะคะ ไม่ต้องร้อนเยอะนะคะ กรอบน่ากินมากๆนะคะ ทอดออกมาสีสวยน่ากินมากๆนะคะ ค่ะก็ ข้าวเกรียบปลาทูนะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นะคะน่ากินมากๆนะคะ ชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ กรอบอร่อยมากๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ